สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ยายก๊อนะคะ เพาะมหัศจรรย์นะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ กลุ่มซุ้มของว่านสาวหลงนะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าว่านดอกทอง ว่านมหาเสน่ห์นะคะ หรือต้นว่านรากราคะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ นี่ก็คือ ว่านสาวหลงนะคะ หรือว่านดอกทองนะคะ หรือรากราคะนั่นเองค่ะ หรือบางคนก็เรียกว่าฤาษีผสมนะคะ ฤาษีผสมฤาษีสร้างนั่นเองนะคะ เป็นว่านที่หาได้ยากนะคะ มีเฉพาะ ที่กบินทร์บุรีเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญก็คือมีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งว่านของเขาเนี่ยนะคะ ใบของเขาจะเป็นใบยาวนะคะ หลังใบเนี่ยนะคะ หลังใบของเขาเนี่ยจะเป็นกำมะหยี่นะคะ เราจับดูแล้วจะนุ่ม ว่านสาวหลงหรือว่านดอกทองเนี่ยนะคะ เขาจะออกดอก เวลาเขาออกดอกเนี่ยจะออกดอกเป็นสี ขาวอะค่ะ แต่ว่าข้างในเกสรเขาจะเป็นสีเหลืองส้มนะคะ ซึ่งลำต้นของเขาว่านตัวนี้จะมี2เพศก็คือเพศผู้กับเพศเมียนะคะ ถ้าเกิดเป็นระดับนี้นะคะ เนี่ยนะคะ จะเป็นสี ออกเป็นสีแดง ถ้าต้นนี้ออกเป็นสีแดงอย่างนี้นะคะ คือตัวผู้นะคะ เป็นตัวผู้ค่ะ แล้วตัวผู้เนี่ยเขาก็จะมีความหอมที่น้อยกว่าตัวเมีย แล้วก็จะไม่สามารถออกดอกได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต้นของเขานะคะ เป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นว่านตัวเมียนะคะ ว่านตัวเมียจะออกดอกได้ จะออกดอก เนี่ยค่ะ จะออกดอกตามไหล เขาจะมีไหลของเขาอะค่ะ เขาจะออกดอกตามไหลนะคะ จะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ไหลของเขาแบบนี้ค่ะ เนี่ย จะไหลออกมานะคะ เขาจะอยู่ในตระกูลของขิงข่านะคะ แต่ว่าเขาจะไม่มีหัวเหมือนขิงกับข่านะคะ เขาจะหอมหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ใบของเขานะคะ ใบของเขา รากของเขา ต้นของเขาหอมหมดเลยค่ะ ใช้ทำเครื่องเทศได้ ใช้ประกอบอาหารแกงเผ็ดต่างๆ แกงเกี่ยวกับพะโล้ต่างๆ ใช้ทำไข่เค็ม แล้วก็ เป็นยาสมุนไพรด้วยนะคะ เป็นยาสมุนไพรซึ่ง ช่วยในเกี่ยวกับเรื่องท้องอืด ท้องเฟ้อนะคะ แล้วก็พวกเกี่ยวกับการระบายต่างๆทั้งหลายนะคะ ยายก๊อก็เอาไปปลูกไว้นะคะ ไปปลูกไว้ในกระถาง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ที่ยายก๊อปลูกในกระถาง นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือปลูกในกระถางนะคะ มองเห็นหรือเปล่า เนี่ยค่ะ นี่คือที่ยายก๊อปลูกเอาไว้นะคะ ในกระถางจะมีไหลเขาเห็นไหมคะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวผู้อะค่ะ ตัวผู้นี้นะคะ ใบของเขาน่ะ เอาไปอาบ เอาไปไอ้นี่แห้งนะคะ หมายถึงว่าเอาไปตากแห้งเนี่ย ก็จะอยู่ในราคา 200 บาท ต่อโลนะคะ ซึ่ง 200 บาทต่อโลนั่นก็คือสมัยก่อนนะคะ แต่สมัยนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ซึ่งว่านสาวหลงเนี่ยนะคะ แต่ก่อนเนี่ยผู้ที่เขามีวิชาเนี่ยเขาจะเป็นหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะห่วงว่านตัวนี้มากนะคะ เขาเป็นว่านเสน่ห์นะคะ เป็นว่านเสน่ห์ใช้ในทางเมตตามหานิยมนะคะ ใครปลูกเอาไว้เนี่ยเขาเชื่อกันว่าผู้ที่ปลูกเอาไว้เนี่ยนะคะ ถ้ามีครอบครัวแล้วครอบครัวก็จะอยู่ด้วยกันยืดค่ะ แล้วก็สร้าง เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างเสน่ห์ให้ตัวเอง เวลาผู้ชายอ่ะ ถ้าจะไปหาผู้หญิงนะคะ เขาก็จะเอาใส่ไว้ในกระเป๋า เอาดอกใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ แล้วไปคุยกับผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงก็จะชอบ เพราะว่าเขามีความหอมนะคะ ความหอมของว่านตัวนี้นะคะ เป็นตัวทำให้ผู้หญิงชอบนะคะ หรือไม่ก็ ถ้าเกิดว่า จะทำเป็นขี้ผึ้งสีปากของผู้หญิงก็ได้นะคะ เพราะว่าส่วนของกิ่งก้านแล้วก็รากของเขาเนี่ยมีความหอมค่ะ มักจะทำเป็นเครื่องประทินผิวนะคะ แล้วก็พวกเกี่ยวกับ ความสวยความงามทั้งหลาย แล้วก็เอาไปทำเป็นการอบสมุนไพรได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เวลาที่คนปลูกเขาก็จะเรียกความร่ำรวยนะคะ เรียกความโชคดี แม่ค้าออนไลน์ พ่อค้าตลาดนัดนะคะ ชอบที่จะนำใส่เอาใบของเขานี่ค่ะ ใส่กระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วก็ เอาพกติดตัวไปนะคะ ช่วยว่าจะเป็นตัวดึงดูดทรัพย์กวักลูกค้านะคะ ทำให้มาหลงมาไหล แล้วก็ทำให้มาซื้อของของเรา แล้วเงินก็หลงเข้ามาในกระเป๋าของเรานั่นเองค่ะ นี่นะคะ เสน่ห์ของเขามีความหอมหอมทุกส่วนนะคะ สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนต้น ส่วนรากนะคะ ส่วนใบนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถนะคะ ติดต่อสอบถามก็คือสั่งซื้อได้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะคะ ที่หมายเลข 063 นะคะ 992 3407 นะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ จะคิดในราคาที่ย่อมเยาค่ะ คิดในราคาที่ไม่แพงนะคะ เพราะว่าว่านตัวนี้นะคะ ตอนแรกก็ไม่รู้ค่ะว่าเขาชื่ออะไรนะคะ เพราะว่า ทีนี้ไปค้นๆไปค้นๆไปค้นๆมาถึงรู้ว่าตัวนี้เป็นว่านสาวหลง เพราะเขาจะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ แค่ลิใบนิดเดียวนะคะ บีบใบนิดเดียวแล้วก็ดมนะคะ เขาก็มีกลิ่นหอมรันจวนมากเลยค่ะ แล้วก็เขาดูแลไม่ยากนะคะ ว่านตัวนี้ก็คือขอให้เป็นที่ร่มลำไรชื้นแต่ไม่แฉะนะคะ เขาก็สามารถที่จะปลูกแล้วก็เติบโตได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ออกไหลไปเรื่อยๆนะคะ แทงไหลไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีดอกก็จะออกตามไหลนะคะ แล้วก็ปลูกด้วยส่วนมากจะใช้ปุ๋ยคอกค่ะ หรือไม่ก็ดินที่ดินร่วนที่น้ำไม่แฉะเกินไปอยู่ในใต้ร่มไม้ต่างๆ แบบนี้นะคะ ใต้ร่มไม้อย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะอยู่ได้นะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ ตัวนี้นะคะเป็นต้นไม้มงคลอีกอย่างหนึ่งเป็นต้นไม้ที่สำหรับเป็นหมอยานะคะ เขาจะห่วงมากเลย เขาจะไม่ค่อยให้ใครนะคะในสมัยก่อน แต่ตอนนี้นะคะจะมีปลูกอยู่ที่กบินเท่านั้นเองนะคะ เป็นที่ที่ของเขาเลยในประเทศไทยเนี่ยนะคะ มีประเทศไทยประเทศเดียวที่มีว่านอันนี้ แล้วก็มีปลูกอยู่ที่แค่กบินเท่านั้นเองนะคะ แต่ตอนนี้คือ ยายก้อยอยู่สระแก้วอะค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกับกบินนะคะ ก็เลย มีว่านตัวนี้อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ เห็นไหมคะใบเขาสวยมากเลย จับแล้วมันจะเป็นแบบกำมะหยี่นะคะ แล้วก็มีความหอมนะคะ อยู่ในตัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสั่งซื้อได้นะคะ ในราคาที่ไม่แพงนะคะ วันนี้นะคะ ยายก๊อก็มาแนะนำเกี่ยวกับว่านตัวนี้ให้ได้รู้กันนะคะ เขามีหลายชื่อเหมือนกัน ตอนแรกยายก๊อก็ไม่รู้นะคะว่าชื่ออะไรบ้าง แต่ทีนี้พอมารู้เราก็เลยรู้ว่าโอ้โหสรรพคุณเขาเยอะนะเนี่ย สรรพคุณเขาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้แบบทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้แบบ ดูดีนะคะ แต่ว่าก็ไม่เคยได้ใช้กับตัวสักที เพราะมันต้องมีกรรมวิธีไงคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใบแห้งเนี่ยนะคะเขาแพงมากเลยนะคะ ซื้อได้ราคากิโลละ200ขึ้นไป ซึ่ง ต้นเขาหรือรากแข้งเขาเนี่ยก็จะขายในอีกราคาหนึ่งนะคะ สามารถที่จะใช้ขายได้ ทุกส่วนของต้น ทุกส่วนของรากของใบของทั้ง5อย่างของเขาเลยอะค่ะ สามารถที่ จะขายนะคะทำเงินให้เราได้ แล้วก็สามารถที่จะเป็นสิริมงคล บางท่านเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็สามารถที่จะแบบว่า ไปปลูกไว้หน้าร้านนะคะ เรียกทรัพย์นะคะ เรียกลูกค้าเข้าร้านของเราได้นะคะ วันนี้นะคะ ก็จะนำเสนอแค่นี้หากเพื่อนๆถูกใจนะคะ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนะคะเพราะมหัศจรรย์ได้ทำคลิปต่างๆ ให้เกี่ยวกับต้นไม้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะร่ำรวยแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยอยู่กับบ้านก็ขอให้มีความสุขกันมากๆแล้วก็ปลอดภัยนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะพ่อมหัศจรรย์ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย